วัสดีค่ะ ดวงใจนะคะ เป็น General Manager ของโรงแรม Aloft สุขุมวิท 11 นะ โรงแรมของเราเนี่ยเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่ถูกล็อกดาวน์กันไปนานตั้งแต่เดือนเมษานะคะ พฤษภามิถุนาปิดไปประมาณ 4 เดือนนะคะ วันนี้เราก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งในซอย 11 นะคะ เราอยากจะดึงให้แขกทุกนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ กลับมาในซอย 11 อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยซอยเนี้ยเคยเป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าชาวต่างชาติจะไม่ได้อยู่กับเราเยอะ แต่ซอยนี้ก็ยังเป็นจุดมุ่งหมาย เป็นที่ที่ทุกคนอยากจะเข้ามาเที่ยวหาความสุขในช่วงวันหยุดพักผ่อน หรือว่าตอนกลางคืน hang out นะคะ Aloft ของเราวันนี้ก็เปิดให้บริการทั้งห้องพักแล้วก็ห้องอาหาร วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เอาห้องอาหารเครฟของเราเนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงแรมเราเนี่ยเคยมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ ก็จะเปิดเฉพาะวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ซีฟู้ดของเราเนี่ยเป็นการบริการแล้วก็สินค้าที่เรานำมาลงในไลน์ซีฟู้ดของเราอ่ะเป็น international นะคะ แล้วก็ premium grade แต่เราขายในราคาที่จับต้องได้นะคะชาวออฟฟิศหรือว่าคนไทยที่ยังมองหาซีฟู้ดในคุณภาพที่ดีราคาจับต้องได้ Aloft น่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกของทุกคนนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้เราทำมาพิเศษมาก ๆ นะคะ 750 บาทเน็ตต่อท่าน แล้วก็รวมเครื่องดื่มนะคะ free flow น้ำอัดลมนะคะ ก็มาได้นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ รวมถึงพื้นที่ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของห้องอาหารเครฟเหมือนกัน ซอย 11 หรือว่าหลาย ๆ ที่ในกรุงเทพเนี่ยเรามีโดยส่วนใหญ่นักดื่มหรือว่าคนที่ต้องการหาที่พักผ่อนหลังเลิกงานนะคะ ก็อยากจะได้มีบรรยากาศ outdoor นะคะ นั่งชมเมืองสุขุมวิทได้เห็นบรรยากาศที่ดี ตรงนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเราเปิดพื้นที่ตรงนี้สำหรับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ทุกวันนะคะ เราเรียกว่า Brew and Q ซึ่งอาหารก็จะเป็นเรื่องเป็นแนวฟิวชั่นแล้วก็มีเบอร์เกอร์มีเบียร์เยอะนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่แค่ 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาลองใช้บริการดูนะคะ อยากให้ซอย 11 เนี่ยกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่มันเคยถูกร้างไป 3-4 เดือน ซึ่งตอนนี้เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วเยอะมากเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมมาช่วยทำให้ซอย 11 กลับมาเป็นจุดมุ่งหมายสำหรับนักเที่ยวนักท่องราตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ